ร้านข้าวซอยน้ำคั่วบ้านใหม่ต้นตำรับอาหารไทยลื้อเปิดมายาวนานกว่า สามสิบ ปีนะคะ อยากจะชิมของแปลกใหม่อร่อยแบบฟินเวอร์ต้องไม่พลาดร้านนี้เลยค่ะ การไปถึงที่ก็คือการได้ไปกินอาหารของเขา ฉะนั้นร้านนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันว่าคุณได้มาถึงเชียงรายแล้ว สวัสดีเจ้า น้องทิพย์สุมินตราบุญเรืองเจ้า เจ้าของร้านข้าวซอยน้ำคั่วบ้านใหม่เจ้า จริงๆข้าวซอยน้ำคั่วนี่ส่งต่อมาตั้งแต่รุ่นคุณยาย คุณยายเนี่ยขายมาก่อน แล้วก็มาที่รุ่นของคุณแม่ แล้วก็มาที่รุ่นลูกค่ะ ก็ประมาณ สามสิบ กว่าปีละ ข้าวซอยน้ำคั่วนี่ถือว่าเป็นอาหารตำรับของไทยลื้อไทยใหญ่นะคะ ลักษณะมันก็จะคล้ายๆกับน้ำเงี้ยว เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ใส่เลือดน้ำ แล้วก็มันจะเป็นหมูคั่วแยกกับน้ำซุป รสชาติอาจจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว จุดเด่นของร้านน่าจะเป็นเรื่องของความแปลกใหม่ หลายคนที่ไม่ใช่ชาติพันธุ์ไทยลื้อหรือว่าไทยใหญ่ก็อาจจะไม่เคยชิมมาก่อน ซึ่งการไปในแต่ละที่เนี่ย การไปถึงที่ก็คือการได้ไปกินอาหารของเขา ฉะนั้นร้านนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันว่าคุณได้มาถึงเชียงรายแล้ว จุดเด่นของร้านอีกอย่างก็คือทุกเมนูทำมาจากข้าว อย่างเช่นข้าวซอยน้อย เราจะทำมาจากข้าวแล้วก็เอาไปโม่ มันเป็นจุดเด่นตรงที่ว่าเวลาเราทำจากแป้งมันจะเหม็นเปรี้ยว แต่ถ้าเกิดทำจากข้าวเนี่ยมันจะหอม แล้วมันก็จะไม่เหม็นเปรี้ยว แนะนำข้าวซอยน้ำคั่ว ข้าวซอยไก่ ข้าวแรมฟืน ข้าวซอยน้อย มีผัก มีหมู มีไส้กรอก แล้วก็นึ่ง เหมือนกับเป็นพิซซ่า เขาเรียกพิซซ่าไทยลื้อ ข้าวเหลืองเนี่ย คือถ้าเกิดดูจากหน้าตา แต่ละคนที่มาที่ร้านแล้วจะคิดว่ามันเป็นข้าวหมกไก่ แต่มันคือข้าวเหนียว มันเป็นข้าวเหนียวที่หมักกับผงขมิ้น แล้วก็ทานกับไก่ปรุงรสสูตรของทางร้านนะคะ
มาบ่อยครับมากินประจำเลยครับเป็นคนเชียงรายครับเป็นคนแม่สายคืออาหารพวกนี้แถวแม่สายจะฮิตทานกันครับข้าวซอยน้อยนี่เลยถ้าอาหารเหนือก็ต้องกินกับ Pepsi ครับเพราะว่ารสชาติเข้ากันมากครับ
เพิ่งมาครั้งแรกค่ะข้าวฟืนทอดแล้วก็ข้าวซอยไก่อร่อยค่ะไม่เผ็ดไม่จืดเกินไปยิ่งกินกับ Pepsi ยิ่งอร่อยสุดๆเลยค่ะ
ปกติเดือนหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยก็ครั้งหรือสองครั้ง ประจำเลยเนี่ยก็จะมีข้าวซอยน้ำคั่ว เรานี่เป็นคนที่ไม่ทานถั่วงอก เราก็จะบอกเขาแล้วเขาก็เต็มใจทำให้ แล้วเราก็ไม่เผ็ดเขาก็จะปรุงรสให้ไม่เผ็ดมาก อาหารไทยใหญ่เนี่ยบางครั้งมันจะมีน้ำมัน เราก็จะตัดเลี่ยนสักนิดหนึ่งด้วย Pepsi แต่ตอนนี้ด้วยอายุเยอะก็เลยต้องเป็นสูตรที่ไม่มีน้ำตาล
ร้านเราอยู่ใกล้วัดร่องเสือเต้นค่ะ อยู่ใกล้วัดห้วยปลากั้งนะคะ แล้วก็หาพิกัดได้ตาม จี พี เอส ร้านข้าวซอยน้ำคั่วบ้านใหม่นะคะ เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็นค่ะ ปิดทุกวันพุธนะคะ แล้วก็ติดตามทางเพจ Facebook ได้ที่ข้าวซอยน้ำคั่วบ้านใหม่ ถ้ามาเชียงรายแล้วอย่าพลาดนะคะ ในการมาชิมของอร่อยๆ แปลกๆ ใหม่ๆที่ร้านข้าวซอยน้ำคั่วนะคะ